เป็นจังไดล่ะเฒ่า
ว่า
สิกินหยังงอ
เอ้า สิกินหยังก็สั่งตัวเจ้าอยากกินหยังเจ้าก็สั่งตัวอยากหยังน่ะเธอ
เอาง่ายๆก็ได้ดอกเฒ่าบ่ต้องไปร่ำลีร่ำไรบ่ต้องยาก
ง่ายๆก็ ต้มปลาบ่
โอ้ยกินแต่ปลาไหล จนสิเกิดเกล็ดแล้ว
เนี่ย บ่แล้วก็ก้อยเนาะ
โอ้ยอย่าพาข่อยกินดิบเลยเฒ่า เจ้าหูอยู่ตัว ข่อยเป็นคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอล
บ่แล้วก็เอาลาบไก่เนาะ
ไก่ไก่แล้วมื้อวานนี่ก็กินไก่
นี่
เจ้าก็คิดว่าไม่ที่ไหนข่อยได้ย่างลุกขึ้นข่อยก็โอ้ยแล้วได้เดี๋ยวนี้น้ำหัวเขาน้ำคอเนี่ย
เจ้าสิกินหยังซั่นน่ะ
อีหยังก็ได้ง่ายๆ
โอ้ยเนาะ อีหยังก็ได้ง่ายๆกูบอกมามันก็บ่เอาซั่นอีห่ามึง
เอ้าก็จะว่ากันกินได้เบิดนั่นล่ะง่ายๆมื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน
ง่ายๆ อ้อมหอยวะ
ว่าท่านจูบ
เนี่ย
มาเว้าหลายอ้อมหอยนั่น
ก็แต่ก็แล้วแต่เจ้าสิสั่งซั่นเอาเดี๋ยวเจ้าสิสั่ง
ก็ยังว่าเอาง่ายๆ
ง่ายๆนั่นแหละเดี๋ยวเจ้าสิสั่งง่ายๆ
เป็นจังไดล่ะคือน่านมากแท้ล่ะอันเด็กเสิร์ฟเด็กซอยนี่ก็ได้ โอ้เมื่อวานมาแท้บุ
โอ้ยบ่บิดแล้วเอาแล้วเอามันก็ยังเปียกแดง
สวัสดีค่ะคุณยายขา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไร
อัน คุณยายสิท่านอย่างคะ
เอาบ่ได้มาทานจ้าบ่ได้มาทานมากินข้าว
อุ้ย มันเอ้ย ผมว่ามันท่านคือจังลงท่านอยู่ในวัดนี่เนี่ย
จักแล้วหาว่าคุณยายสิทานหยังคะเพราะว่า
โอ้ยกูบ่จักสิอธิบายละ
คุณยายเข้าใจยังขาดเคลื่อนหรือเปล่าคะ
เป็นจังได
คือว่าท่านนี่ ภาษาสุภาพนะคะทานบอก
บอกมันนะ
ยาวๆกะรับประทาน
โอ้เป็นจังสันบอก
ค่ะหยาบลงมาอีกนิดหน่อยกะกินค่ะ
ค่ะ
บ้านเฮาว่าสิแตกแดกปอดนะคะ
โอ้ มาที่แตกค่ะมาที่แตก
ค่ะเอาค่ะมีเมนูค่ะโอ้เป็น
ค่ะ ผัว
ว้ายผัวติ
จ้าเป็นอบต.
โอ้เป็นอบต
จ้าฉันเป็นอสม.
ว้าย โอ้ได้ผัวหนุ่มเนาะ
จ้าใครแน่อยู่ดอก
<laughs> เราได้ผัวหนุ่ม
หอบทางมึงเอ้ยเห็นเขาว่านุ่มแล้วคืนเอิก ว่าตายเลยแม่ได้ฉันได้ปัว
อ่า นี่นะคะเมนู
ค่ะ มีหยังกินได้ละคะ
ก็เด็ดๆอยู่บ้านเฮากะ อบไก่บ้าน
โอ้ยไก่อีกแล้วเท่ากินบ่ได้ปวดคอ
โอ้ปวดคอ
ค่ะ
เข้าใจค่ะแล้วก็ทอดซี่โครงหมู
ว้าย มันไหล คอเลสเตอรอลสูงบ่กินบ่กินค่ะว่าเอา
อ๋อ พี่เซลส้มตำค่ะ
โอ้ย
ว้ายเป็นโรคกระเพาะกินเผ็ดก็บ่ได้ส้มตำนั่นบ่กินจักเทื่อ
อ๋อเข้าใจครับนี่อีก แนะนำค่ะ
อะหยังคะ
บัวลอยค่ะ
โอ้ยเพราะฉันเป็นเบาหวานเนาะเฒ่าเนาะกินบ่ได้ดอกบ่เอาเขาค่ะ
อ๋อจังสันขออีกแนะนำเมนูสุดท้ายค่ะ
มีหยังคะ
ตายซะค่ะ
เอาเขาบอกให้ข่อยจังสั่นเฒ่า
แม่นความเขานั่นแหละ
นั่นจังสิก็บ่พร้อมเมียได้นี่ก็ได้
พ่อหัวมันยังกันง่ายๆง่ายๆเอายังก็บ่เอาอีภาคต่อมึง
การใช้อาหารอีหยังก็มีแต่ผิดกับโลกข่อย เบิ่งติล่ะคันว่าไก่ก็กินแล้วก็ปวดคอ กินทอดจังซี่ก็มันหลายก็เลยต้องสูง คันตำบักฮุ้งว่าซั่นกินยามใดก็เจ็บท้องเขาเอ้ย
เอาจังสี่ดีบ่คะ
เอาจังไดคะ
ถ้าอยากสิอายุยืนหมายถึงว่า บ่ตายง่ายนะคะว่าง่าย
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเว้า
เอาหาแนวดีๆมาบำรุงสุขภาพร่างกายตัวค่ะ
นี่หยังล่ะ
ชาชงดื่ม29ชนิดตราพญาทิพย์
โอ้ชาชงดื่ม
ค่ะหรือสำหรับคุณยายนะคะขอแนะนำเลยค่ะ
อะไรคะ
อาการอารมณ์แปรปรวนแบบนี้นะคะอยากสิแตกหยังกับบ่สแตกอยากสั่งหยังกับบ่สั่งเว้ามากง่ายๆอีหยังก็ได้ง่ายๆแต่บอกแล้วบ่สแตกจักอย่างขอแนะนำยาสตรีตราพญาทิพย์ค่ะ
ยาสตรี
ดูแลจากภายในสู่ภายนอก
ยาสตรีตาพญาทิพย์
ค่ะ
โอ้
ตกลงว่าสแตกหยังเป็นบ่คะนี่
บ่ค่ะบ่สแตกค่ะ
บ่สแตกบ่สแตกนั่งตายอยู่นี่ล่ะค่ะ